สวีดัสสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาอยู่กับคลิปสปอยซิมสันอีกแล้ว วันนี้เราก็มากับตอนที่ 3 กับตอนที่ 4 ผมก็ขอโทษด้วยนะครับที่ช่วงนี้เนี่ยผมหายไป แต่ผมสัญญาว่าผมจะกลับมาทำคลิปให้ไวขึ้นสำหรับใครที่รอ Vox Machina อยู่ ผมจะพยายามลงให้ไม่เกินสัปดาห์นี้ โอเค เพื่อไม่เป็นการพูดพร่ำทำเพลง อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย ไปเริ่มดูคลิปกันเลย เปิดเรื่องมาเลยเนี่ยเราก็จะมาพับกบพบกับเด็กๆโรงเรียนสปริงฟิลด์ที่กำลังเตรียมตัวกันไปทัศนศึกษา พอไอ้บาสขึ้นรถมาเนี่ยที่นั่งมันก็ดันเหลือที่นั่งเดียว ซึ่งก็คือที่นั่งที่ได้นั่งข้างๆกับเวนเดลที่บาสไม่อยากนั่งข้างๆกับเวนเดลเนี่ยก็เพราะว่าเวนเดลมันเล่นอ้วกทุกรอบที่มันนั่งรถ แต่บาสเนี่ยก็เลือกไม่ได้ เพื่อนในห้องเนี่ยก็หัวเราะบาสกันใหญ่ แค่นั่งเนี่ยเวนเดลมันก็บอกอย่านั่งแรงๆได้ไหมเดี๋ยวเขาจะอ้วกเอา จะรอดไหมเนี่ยพี่บาสกู ระหว่างทางเนี่ยเวนเดลมันก็ทำท่าจะอ้วกตลอดไอ้บาสมันก็ระแวงตลอดทาง แล้วก็มีสองพี่น้องนรกนี้ที่นั่งอยู่ข้างหลังบาสทำเอาพี่บาสเนี่ยถึงกับร้องลั่น ที่ที่พวกเขามาทัศนศึกษาในครั้งนี้ก็คือโรงงานนิวเคลียร์ที่โฮเมอร์ทำงานอยู่นั่นแหละพี่บาสเนี่ยก็ชมไอ้เวนเดลใหญ่เลยครับที่รอบนี้เนี่ยมันไม่อ้วก แต่ชมไปชมมามันเล่นตบหลังไอ้เวนเดลจนเวนเดลเนี่ยอ้วกออกมาทันทีแม่เวนเดลกูจะรอดอยู่แล้ว ถ้าไม่ได้นั่งข้างไอ้บาสพอเข้าโรงงานมาเนี่ยก็จะมีคนมาให้ความรู้เด็กๆเกี่ยวกับประโยชน์ของพลังงานนิวเคลียร์หลังจากนั้นพี่หัวฟ้าเนี่ยก็จะพาไปชมที่ทำงานข้างในต่อสองพี่น้องนรกนี่ก็จะแซะพี่บาสว่าพ่อมันเนี่ยไม่ได้เรื่อง สู้พ่อของพวกเธอไม่ได้เลยสักนิด แต่บาสมันก็ไม่ได้สนใจแถมอยากให้ด่าอีกต่างหากส่วนในด้านของโฮเมอร์แกเนี่ยก็อยากจะไปต้อนรับเด็กๆแบบเท่ๆด้วยการขี่รถไปโชว์ตัว แต่พอมันออกมาเนี่ยบาสก็ทักทายโฮเมอร์โฮเมอร์ที่ไม่ได้มองทางเลยไปชนเข้ากับท่อแก๊สพอหัวหน้างานมาเห็นเนี่ยก็เลยไล่พี่โฮเมอร์ออก ซึ่งหัวหน้างานก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นพ่อของสองพี่น้องนรกนี่แหละ วันต่อมาโฮเมอร์ที่ว่างงานก็เครียดเลยครับทีนี้ลิซ่าพยายามช่วยเขาหางาน แต่โฮเมอร์ก็ไม่เอาสักอัน ทุกคนในครอบครัวเชียร์เขาใหญ่เลยครับแต่ก็หางานไม่ได้สักที สุดท้ายก็ไปจบที่ร้านเหล้าของโมเหมือนเดิมโฮเมอร์ก็มาระบายให้โมฟังกับเรื่องที่เขาเจอ แต่ระหว่างนั้นก็มีคนเนี่ยโทรเข้ามา เสียงเนี่ยคุ้นๆ แล้วแกล้งให้โมเนี่ยตามหาคนชื่อ I Pee Freely ซึ่งแปลง่ายๆก็คือฉันในฉี่ทุกที่ พอโมรู้ตัวเนี่ยก็หันกลับมาด่าทันที แต่พี่โมเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าใครเป็นคนทำโฮเมอร์มันก็บอกเดี๋ยวสักวันก็คงรู้เองแหละว่าใครเป็นคนทำแต่จริงๆเนี่ยคนที่ทำก็คือลูกมึงนั่นแหละโฮเมอร์โฮเมอร์เนี่ยมันจะสั่งเพิ่มครับแต่ตังค์ของมันเนี่ยก็ดันหมดเพราะตอนนี้เนี่ยเขาไม่มีงานทำโฮเมอร์ขอให้โมเลี้ยงเขาสักแก้วแต่โมก็ปฏิเสธโฮเมอร์เลยงอนแล้วก็หนีไปเลย ตอนจะนอนเนี่ยโฮเมอร์ก็นอนไม่หลับเพราะเขาเครียดมากๆกับการตกงาน เขาเนี่ยต้องให้ภรรยาของเขารับหน้าที่ทำงานหาเงินแทน ซึ่งมาร์ทเนี่ยก็ทำงานเป็นสาวเสิร์ฟอยู่ร้านฟาสต์ฟู้ด โฮเมอร์เครียดถึงขนาดที่ไม่กินข้าวไม่กินปลา ระหว่างที่เขานอนหมดอาลัยตายอยากอยู่นั้น จู่ๆโฆษณาน้ำเก๊กฮวยสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยก็ขึ้นทีวีมา แต่ในตู้เย็นเนี่ยก็ดันไม่มีอะไรเลย มีก็แต่เค้กที่เขียนคำอวยพรไว้ว่าให้เขาเนี่ยไม่ต้องเป็นกังวล เพราะพวกเขาเนี่ยไม่เป็นอะไร แต่โฮเมอร์เนี่ยก็ไม่สนใจโยนมันทิ้งไป หลังจากนั้นเขาก็ไปขโมยกระปุกออมสินของบาร์สและทุบมันเพื่อหาเงิน พอเขารู้ว่าเขาทำอะไรลงไป เขาก็สำนึกผิดและเขียนจดหมายลาโลกเอาไว้ที่ตู้เย็น โฮเมอร์เนี่ยพยายามจะคอตอตัวเอง ด้วยการที่เขาผูกหินไว้กับตัวเขา แล้วก็โดดลงน้ำแต่พี่แกเนี่ยก็ดันลากหินไปตั้งแต่บ้าน ฉลาดจริงๆ บาร์สเห็นว่ากระปุกออมสินของเขาเนี่ยพังก็เลยคิดว่ามีโจรขึ้นบ้าน เลยไปปลุกแม่ของเขาขึ้นมา พอทุกคนเห็นข้อความที่โฮเมอร์เขียนเอาไว้ พวกเขาเนี่ยก็รีบตามมาทันที ทุกคนเนี่ยพยายามจะห้ามโฮเมอร์ไว้ แต่ก่อนที่เขาเนี่ยจะโดดภรรยาและลูกๆของเขาก็โดนรถที่วิ่งมาด้วยความเร็วเนี่ยพุ่งใส่โฮเมอร์ที่เห็นอย่างนั้นก็ยอมไม่ได้ก็เลยใช้แรงทั้งหมดที่เขามีเนี่ยวิ่งไปทางที่มีหินเนี่ยติดตัวกับเขาอยู่แล้วเข้าไปช่วยครอบครัวของเขาเอาไว้ได้พอเขาช่วยครอบครัวได้สำเร็จเนี่ยเขาก็บอกว่าสี่แยกตรงนี้เนี่ยมันอันตรายเกินไปที่ตรงนี้เนี่ยควรจะมีไฟแดงติดเอาไว้และเขาเนี่ยก็นึกอะไรขึ้นมาได้ตอนนี้เขามีเหตุผลที่จะมีชีวิตแล้วซึ่งก็คือการติดไฟแดงให้กับสี่แยกอันนี้พี่โฮเมอร์ไม่รอช้ารีบมาประชุมกับทางเมืองทันทีโฮเมอร์เนี่ยมันเตรียมบทพูดมาซะยาวแต่มันได้พูดแค่บรรทัดเดียวมันก็ผ่านแล้วโฮเมอร์ในตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่ากลายเป็นฮีโร่ของเมืองสปริงฟิลด์ทันทีออกข่าวหน้าหนึ่งเต็มไปหมดตอนนี้เขารับหน้าที่เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองมั้งเขาได้ทำให้สปริงฟิลด์มีป้ายติดเต็มไปหมดเขาอยากให้เมืองนี้ปลอดภัยขึ้นแล้วเขาก็นึกได้ว่ามีที่ที่หนึ่งเนี่ยที่อันตรายนั่นก็คือโรงงานนิวเคลียร์โฮเมอร์ยกคนทั้งเมืองเนี่ยมาประท้วงโดยเขาเป็นผู้นำในการประท้วงครั้งนี้พอมิสเตอร์เบิร์นเห็นก็เรียกโฮเมอร์เข้ามาคุยทันทีมิสเตอร์เบิร์นก็ได้ให้ข้อเสนอเขาในการกลับเข้ามาทำงานแต่โฮเมอร์เนี่ยก็ไม่ยอมรับข้อเสนอนี้แต่มิสเตอร์เบิร์นเนี่ยก็ได้เลื่อนตำแหน่งให้เขาเป็นหัวหน้าการรักษาความปลอดภัยคือมึงคิดอะไรของมึงเนี่ยพี่เบิร์นโรงงานมึงไม่เละเนี่ยก็บุญแล้วพอได้ข้อเสนอมาแบบนี้โฮเมอร์เนี่ยก็รีบไปบอกกับทุกคนทันทีว่าโรงงานนี้เนี่ยปลอดภัยในตอนแรกเขาก็กล้าๆกลัวๆแต่สุดท้ายเขาก็บอกลากับทุกคนและบอกว่าเขาจะทำงานเป็นคนดูแลความปลอดภัยของโรงงานทุกคนเนี่ยก็ดีใจกันใหญ่ดีใจได้ไม่นานโฮเมอร์เนี่ยมันก็ร่วงลงมาแต่โชคดีที่มีฝูงชนเนี่ยรอรับอยู่แล้วก็จะจบตอนที่3ตอนนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเห็นเลยนะครับว่าครอบครัวซิมสันที่บ้าๆบอๆเนี่ยรักกันมากขนาดไหนแม้พวกเขาจะต้องเผชิญอะไรที่ยากเย็นแต่เขาก็ผ่านมันมาได้ทุกคนเนี่ยคอยให้กำลังใจกันและกันในยามที่ยากลำบากเพื่อเป็นการไม่รอช้าเราก็ไปต่อกันเลยกับตอนที่4เริ่มตอนมา2พี่น้องบาร์สกับลิซ่าเนี่ยก็กำลังทะเลาะกันอยู่ซึ่งพวกเขาเนี่ยกำลังทะเลาะกันว่าใครเนี่ยรักคุณพ่อมากกว่ากันโฮเมอร์ที่ได้ยินก็รู้สึกดีใจตอนแรกเนี่ยจะห้ามปล่อยแม่งทะเลาะกันเลยละกันเอาจริงๆมันก็เถียงกันครับว่าใครเนี่ยรักพ่อมากกว่ากันแต่ประเด็นก็คือมันโยนให้กันว่าใครเนี่ยรักโฮเมอร์มากกว่าไอ้บาร์สก็บอกลิซ่าว่าลิซ่าเนี่ยรักโฮเมอร์มากกว่าเขาลิซ่าก็บอกว่าบาร์สเนี่ยรักโฮเมอร์มากกว่าเธอคือมันเนี่ยไม่ได้อยากรักโฮเมอร์เลยสักคนช่างเป็นครอบครัวที่สุขสันต์จริงๆสุดท้ายโฮเมอร์ก็ต้องแยกพวกเขาแล้วบอกว่าวันนี้เนี่ยจะมีปิกนิกกับเจ้านายของโฮเมอร์ซึ่งก็คือมิสเตอร์เบิร์นนั่นแหละซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ได้เตรียมเยลลี่ของโปรดของลุงเบิร์นเอาไว้แล้วพวกเขาก็รีบซิ่งรถพร้อมกับจานเยลลี่ดุกดุยอยู่ในมือพอมาถึงคฤหาสน์ของลุงเบิร์นเนี่ยไอโฮเมอร์มันก็ไม่อยากขายขี้หน้าใครในงานมันเลยอยากให้ครอบครัวเนี่ยแสดงความรักต่อกันเข้ามาข้างในเนี่ยลุงเบิร์นก็กำลังต้อนรับแขกคนอื่นๆอยู่แต่พอเห็นว่าลูกชายของครอบครัวนี้เนี่ยพูดจาไม่เข้าหูมันก็เลยไล่ออกแม่งเลยหลังจากนั้นเนี่ยก็จะถึงคิวครอบครัวซิมสันของเราแล้วครับลุงเบิร์นแกก็จำชื่อไม่ได้เลยครับว่าใครเป็นใครถึงขั้นต้องมีโพยเปิดดูพอทักทายกันเสร็จเนี่ยโฮเมอร์ก็เอาเยลลี่ที่พวกเขาเนี่ยเตรียมมาเอามาให้กับลุงเบิร์นแต่พอแกรู้เนี่ยก็ถึงกับกุมขมับกับเขมรเพราะลุงแกเนี่ยได้มาเป็นร้อยกว่าอันแล้วมีใครที่ไหนไม่รู้เนี่ยไปปล่อยข่าวว่าแกเนี่ยชอบเยลลี่พอรู้แบบนี้ไอ้บาสมันก็แซวโฮเมอร์ที่อุตส่าห์เตรียมเยลลี่มาอย่างดีโฮเมอร์ได้ยินอย่างนั้น มันก็กำลังจะบีบคอไอ้บาสแต่ลุงเบิร์นเนี่ยก็หันมาก่อนมันก็เลยต้องทำเป็นดีกันไว้พอเข้ามาข้างในงานก็มีผู้คนมากมายเต็มสวนโฮเมอร์เนี่ยเรียกลูกๆของมันเข้ามาคุยก่อนว่าจะต้องไม่มีใครก่อเรื่องอะไรทั้งนั้นแต่มีเหรอครับที่ลูกๆตัวแสบของพวกเขาเนี่ยจะฟังพูดยังไม่ทันจบบาสกับลิซ่าเนี่ยก็วิ่งแจ้นหนีไปทันทีโฮเมอร์เนี่ยก็วิ่งตามแล้วก็ตะโกนลั่นบอกให้พวกเขาเนี่ยทำตัวปกติบาสกับลิซ่าเนี่ยก็วิ่งป่วนไปทั่วโฮเมอร์ก็คอยวิ่งตามในขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังจะตีกันอีกรอบก็ได้มีเสียงประกาศจากโทรโข่งดังขึ้นเกี่ยวกับการแข่งขันระหว่างพ่อลูกซึ่งการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยก็คือการที่เอาตัวไปอยู่ในถุงและโดดไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเส้นชัยทุกคนเนี่ยแกล้งแพ้เพื่อให้ลุงเบิร์นชนะแต่บาสเนี่ยมันเบื่อก็เลยเร่งความเร็วเต็ม speed ทำให้โฮเมอร์เนี่ยต้องลำบากรีบมาจับตัวมันเอาไว้ก่อนแล้วผู้ชนะก็คือลุงเบิร์นแล้วก็ถึงเวลากล่าวปิดงานลุงเบิร์นก็ได้ไล่ทุกคนออกจากงานถ้าไม่ออกเนี่ยลุงเบิร์นแกจะเอาหมามาไล่กัดทุกคนตอนเดินออกเนี่ยครอบครัวที่อยู่ข้างหน้าของครอบครัวซิมสันก็แสดงความรักที่มีให้กันลุงเบิร์นแกชอบก็เลยเพิ่มเงินเดือนให้โฮเมอร์ได้ยินก็เลยเตรียมกับบาสว่าให้เขาเนี่ยจูบเขาถึงขั้นยอมยัดเงินเพื่อให้บาสเนี่ยจูบเขาลุงเบิร์นเนี่ยก็ไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยครับว่าจะมีใครพยายามเอาใจเขาได้ถึงขนาดนั้นจากที่มันจะได้เงินเดือนเพิ่มเนี่ยมันกลับโดนหักเงินเดือนแทนแหม่เศร้าจริงๆนะพี่โฮเมอร์พอโฮเมอร์ออกมาก็ไปแซวครอบครัวข้างหน้าว่าแกล้งทำเป็นรักกันได้แล้วแต่เขาก็โดนตอบกลับมาด้วยคำว่านายเนี่ยน่าสงสารจริงๆนะครอบครัวแสนดีข้างหน้าเนี่ยเปิดประตูให้กันขึ้นรถอย่างดีส่วนครอบครัวซิมสันตีกันแย่งที่นั่งแทบตายโฮเมอร์เห็นก็รู้ความหมายที่ชายคนนั้นพูดทันทีถึงขั้นว่าเห็นภาพหลอนว่าครอบครัวแสนดีคนนั้นน่ะเป็นสวรรค์ส่วนครอบครัวของเขาเนี่ยเหมือนกับตกนรกทั้งเป็นพอกลับบ้านมาเนี่ยโฮเมอร์ก็กลายเป็นคนเจ้าระเบียบทันทีขณะที่ทุกคนเนี่ยกำลังนอนกินข้าวดูทีวีมันก็มาปิดแล้วให้ไปนั่งกินดีๆแทนพอลูกๆเนี่ยกินไวมันก็บอกว่าให้ขอพรก่อนไอโฮเมอร์เนี่ยมันอยากให้ครอบครัวมันเนี่ยเหมือนครอบครัวอื่นๆแต่ลิซ่าเนี่ยก็บอกทุกครอบครัวก็เหมือนเราหมดแหละพวกเขาเลยตัดสินใจไปแอบส่องชาวบ้านชาวช่องพอไปดูแต่ละคนเนี่ยกินอย่างสุภาพเรียบร้อยมีระเบียบไอ้บาสเห็นงั้นก็เลยบอกว่าครอบครัวนี้แหละคือครอบครัวที่ประหลาดแล้วก็มาบ้านหลังที่2ทุกคนเนี่ยดูคุยกันอย่างจริงใจแต่แอบดูได้ไม่นานครับเจ้าของบ้านเนี่ยเอาปืนมาไล่ยิงพวกเขาแทนพวกเขาเนี่ยวิ่งหนีจนมาถึงบ้านโฮเมอร์ก็ขอตัวไปดื่มน้ำเก๊กฮวยที่ร้านเหล้าของโมซะหน่อยพอมาถึงก็บ่นเรื่องของครอบครัวให้เพื่อนๆของเขาฟังไม่รู้ไปคุยกันอีท่าไหนอยู่ดีๆแม่งตีกันเฉยแล้วโฮเมอร์ก็ได้ไปเห็นโฆษณาบำบัดครอบครัวเข้าในโฆษณาเนี่ยมันบอกว่าถ้าบำบัดแล้วไม่ดีขึ้นยินดีคืนเงิน2เท่ามันเลยโทรไปทันทีกลับมาโฮเมอร์ก็เรียกประชุมว่าพวกเขาเนี่ยกำลังจะเข้าบำบัดแต่เงินก็ดันไม่มีเลยต้องขายทีวีตอนพวกเขาจะเข้าบำบัดเนี่ยก็เห็นครอบครัวที่หน้าตาเหมือนกันเป๊ะๆแต่หน้าตาเนี่ยดีกว่าเยอะพอมาเจอหมอบำบัดหมอก็สั่งให้พวกเขาเนี่ยวาดรูปให้ดูพอเริ่มวาดทุกคนเนี่ยก็วาดออกมาเป็นหน้าโฮเมอร์ส่วนโฮเมอร์เนี่ยมันก็ไม่ได้ใส่ใจและวาดรูปเล่นไปทั่วหมอก็เลยบอกว่าทุกคนในครอบครัวเนี่ยมองโฮเมอร์เป็นยักษ์ไอ้บาสชอบมันเลยบอกว่าหมอเนี่ยวินิจฉัยถูกโฮเมอร์ได้ยินก็เลยฟาดไอ้บาสไปทีนึงแต่หมอก็ได้มาห้ามไว้ก่อนแล้วหมอเนี่ยก็ให้ใช้ไม้ที่ตีกันแล้วไม่เจ็บแทนมันเลยฟาดกันยับยับแต่พวกเขาก็งงว่าทำไปทำไมถ้าทำแล้วมันไม่เจ็บไอ้บาสมันก็เลยถอดที่คลุมออกแล้วก็ฟาดไปที่คุณหมอเต็มๆหมอทนไม่ไหวเลยต้องควักไพ่ตายอันสุดท้ายออกมานั่นก็คือการนั่งหน้าเครื่องที่มีปุ่มให้กดโดยถ้ากดไปแล้วจะเป็นการช็อตคนในครอบครัวคนอื่นๆไอ้บาสมันก็กวนตีนโฮเมอร์ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม โฮเมอร์มันก็จะเอาคืน แต่หมอก็มาห้ามเอาไว้ก่อน แล้วบอกว่ามันคือการบำบัดด้วยการทำร้ายจิตใจ เวลามีใครมาทำร้ายจิตใจเราเนี่ย เราต้องเรียนรู้ที่จะไม่ทำร้ายกันคืน แต่เหมือนการบำบัดนี้เนี่ยจะใช้ไม่ได้กับครอบครัวนี้ มันช็อตกันจนไฟฟ้าทั้งเมืองในดับไปเลย แล้วหมอก็ต้องคืนเงินมัน2เท่า พอได้เงินมาเนี่ยครอบครัวนี้ก็กลับมารักกันทันที แล้วก็จบตอนที่ 4 ในตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นเลยนะครับว่าการที่เราพยายามจะเป็นในสิ่งที่เราไม่ใช่ มันไม่ได้ช่วยให้อะไรอะไรดีขึ้นเลย เป็นตัวของเรานี่แหละดีที่สุดแล้ว แล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ดูคลิปนี้เนี่ยจนจบสำหรับใครที่ดูผมมาตั้งแต่คลิปแรกๆเนี่ยผมก็ขอบคุณมากๆนะครับพวกคุณเนี่ยเป็นคนที่สนับสนุนและเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมเลย หรือถ้าใครอยากสนับสนุนมากกว่านี้เนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกได้ แต่ไม่จำเป็นต้องทำนะครับสามารถดูฟรีได้เลยยังไงวันนี้ขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามพวกคุณเนี่ยคือคนที่เดินทางมาพร้อมกับผมจริงๆเจอกันคลิปหน้าครับ